จะมาแนะนำสกินแคร์นะคะ ที่ช่วงนี้ฟ้ากำลังจะเป็นสิวเนาะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะ ในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้าก็จะมาแนะนำสกินแคร์นะคะ ที่ช่วงนี้ฟ้ากำลังจะเป็นสิวเนาะเพราะว่าสิวฟ้ากำลังบุกขึ้นมานะคะ แบบขึ้นมาตรงนี้ทุกคนซึ่งอาจจะเป็นที่ฮอร์โมนฟ้าก็เป็นไปได้นะคะ แล้ววันนี้ฟ้าก็จะมาแนะนำว่าแบบเฮ้ยช่วงที่ฟ้าหน้ากำลังจะเป็นสิวอย่างเงี้ยฟ้าใช้อะไรบ้างนะคะ บอกได้เลยว่าสกินแคร์ที่ฟ้าแนะนำในวันนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายแล้วก็ผิวหน้ามันนั่นเองนะคะ ถ้าอยากจะรู้ว่าฟ้าใช้อะไรบ้างนะคะ ที่ไม่ทำให้เกิดสิวไปมากกว่านี้ ช่วยยับยั้งสิวและช่วยฆ่าสิวได้ด้วยนะคะ ก็ไปดูดีกว่าค่ะ เดี๋ยวฟ้านะคะจะมาแนะนำนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนของการล้างหน้า clean หน้ากันเลยทีเดียวจนถึงการบำรุงหน้าเลยนะคะเอาล่ะทุกคนก่อนที่ว่าเราจะทำการล้างนุ่งล้างหน้า step แรกคือเราต้อง cleansing ก่อนใช่ไหมคะ cleansing นะคะทุกคนฟ้าใช้ของแบรนด์ nivea เจ้าตัวนี้เลยนะคะ อันนี้เป็น nivea White Oil Clear นะคะ เป็น Micellar Oxygen นั่นเองนะคะ เจ้าตัวนี้ช่วยในเรื่องของคนที่มีผิวหน้ามันนะคะ ขวดนี้เลยขวดสีเขียวเนาะแล้วก็เพิ่มออกซิเจนให้กับผิวด้วยนะคะ ถามว่าใช้แล้วดีไหม ก็โอเคล้างแล้วค่อนข้างที่จะสะอาดดีนะคะ ก็ไม่มีอาการแสบหน้าหรือคันหน้าแม้แต่อย่างใดเนาะก็ถือว่าได้อยู่สำหรับฟ้าคือไม่ได้แพ้อะไรนะคะ มาขั้นตอนต่อไปก็ไม่ได้กว่าค่ะทุกคน คือขั้นตอนการคลีนหน้านั่นเองนะคะ ฟ้าจะมีโฟมล้างหน้าอยู่สองตัวเนาะที่ฟ้าใช้ตอนเช้ากับตอนเย็นนั่นเองนะคะอ่ะมาขั้นตอนของตอนเย็นก่อนดีกว่าเนาะขั้นตอนของตอนเย็นฟ้าก็จะใช้เป็นเจ้าตัวนี้เลยนะคะ อันนี้ฟ้าขึ้นเป็นซองที่สองแล้วเพราะซองแรกฟ้าทิ้งไปเรียบร้อยแล้วเนาะจริงๆอ่ะจะซื้อเป็นขวดใหญ่แต่ว่าเป็นขวดใหญ่คือหมดเนาะก็เลยเออเดี๋ยวต้องรอสั่งนั่นเองนะคะ แต่ยังไม่ได้กดสั่งนะ เพราะว่านี้ก็คือฟ้าเพิ่งซื้อมาแล้วคือยังใช้ยังไม่หมดเนาะเจ้าตัวเนี้ยมันล้างหน้าได้ five in one เลยนะคะทำไมถึงต้อง five in one นะคะ ช่วยในเรื่องของการล้างเมคอัพได้ด้วยนะคะ แล้วก็ล้างหน้า scrub detox แล้วก็มาร์กไปในตัวด้วยเนาะสำหรับฟ้าคิดว่าล้างเจ้าตัวเนี้ยคือสะอาดหมดจดมากจริงๆค่ะทุกคน แล้วที่สำคัญนะคะ หลังล้างหน้าเสร็จก็คือผิวหน้าคือไม่แห้งเลยนะ ใช้แล้วก็ไม่แพ้นะคะ บางคนใช้แล้วก็แพ้ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ดีแต่สำหรับตัวฟ้าเองคือมันแบบใช้แล้วดีแล้วก็คือไม่แพ้ก็คือใช้ต่อเรื่อยๆเลยนะ โฟมล้างหน้าที่ฟ้าใช้ตอนเช้านะคะ และช่วงนี้ก็คือทดลองใช้ด้วยแหละเนาะก็คือตัวนี้เลยเป็นของแบรนด์มิซูมินะคะ เป็น Gentle Acne Wash นะคะ เจ้าตัวนี้เป็นโฟมล้างหน้าที่สามารถล้างหน้าก็ได้อาบน้ำก็ได้นะคะ เพราะเขามีค่า พี เอช ห้าจุดศูนย์ ถึง ห้าจุดห้า เลย อันนี้คือไม่รู้เหมือนกันนะว่า คืออะไรอาจจะเป็นแบบว่า balance ที่มันบอกว่าโอเคสำหรับทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายหรือเปล่าแต่ที่รู้ๆคือเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็เจ้าตัวนี้ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของผิวนะคะและทำให้ผิวเราดูแบบอ่อนโยนด้วยเนาะเป็นแบบว่าผิวแพ้ง่ายเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแนะนำเลยเจ้าตัวนี้คือโอเคมากๆคือฟ้าใช้จะหมดหลอดแล้วนะและราคาถูกมากค่ะซื้อที่เซเว่นนะทุกคนห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองหลังล้างหน้าเสร็จอะทุกคนคือมันหน้าไม่แห้งเลยนะแต่ในระหว่างล้างหน้าคือมันก็ไม่มีฟองมันเป็นอารมณ์แบบเหมือนเจลล้างหน้าทุกคนคือตอนเนี้ยฟ้าล้างหน้าเสร็จอะหน้ายังไม่แห้งเลยนะทั้งๆที่ยังไม่ทาสกินแคร์เลยนะใครอยากจะได้โฟมล้างหน้าที่อ่อนโยนกับผิวมากจริงๆแล้วในราคาถูกแนะนำเลยมิซูมินะอืมตัวนี้เราสีเขียวมาในเรื่องของขั้นตอนการทาสกินแคร์กันบ้างดีกว่านะคะทุกคนการทาสกินแคร์ของฟ้านะคะก็จะคล้ายๆกันทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเนาะแต่กลางคืนก็อาจจะมีเน้นในการของมาร์กหน้าเข้ามาร่วมด้วยนะคะพูดไปด้วยนะก็จะมาทาสกินแคร์ไปด้วยดีกว่าเนาะขั้นตอนแรกของการที่ฟ้าจะทาสกินแคร์นะคะฟ้าก็จะใช้เป็นฮาดะเจ้าตัวนี้เลยเป็นสูตรขวดสีเขียวเนาะมันช่วยในเรื่องของสิวผิวแพ้ง่ายนะคะและเรื่องของการอักเสบของผิวด้วยเนาะแต่ที่รู้ว่าเจ้าตัวเนี้ยคือเขาบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวมากจริงๆฟ้าก็เลยอยากจะลองใช้ดูส่วนตัวฟ้าใช้แล้วเห็นผลอะไรไหมก็ตอนนี้ก็คือยังนะคะก็ใช้ไปเรื่อยๆฟ้ารู้สึกว่าฟ้าใช้แล้วน่ารู้สึก fresh ขึ้นมาทุกคนแล้วก็แต่แต่ถามว่าเห็นผลอะไรมากไหมก็ตอนนี้ยังไม่ได้เห็นผลอะไรมากมายนะคะแต่ว่ารู้สึกแค่ว่าอุ่นใจ เพราะว่าเราใช้แล้วก็ไม่ได้แพ้อะไรนะคะแล้วก็ซึมไวด้วยเหมาะสำหรับคนที่ว่าไม่อยากทาแล้วมันเหนอะหนะนั่นเองนะแต่ที่รู้ๆว่ามันช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีนะคะทุกคนเนี่ยทุกคนน่ะมันซึมเข้าไปผิวหน้าแล้วเห็นปะมันไม่ได้ทิ้งความมันบนหน้าให้ฟ้าเลยนะขั้นตอนต่อไปค่ะทุกคนฟ้าใช้แบบนี้คือทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเจ้าตัวนี้เลยนะคะเป็น double serum หรือเรียกง่ายว่าเซรั่มคิวเจ้าตัวเนี้ยเป็นเซรั่ม all skin เลยนะคะแบบใครที่มีปัญหาในเรื่องของสิวฝ้ากระจุดด่างดำผิวหน้าโทรมไม่ขาวกระจ่างใสอะไรต่างๆนานาคือมันออจริงๆเลยทุกคนฟ้าเห็นผลนะเพราะว่าอะไรฟ้าใช้มาสองขวดแล้วนี่คือขวดแรกหมดไปแล้วนะคะนี่ขึ้นขวดที่สองแล้วนะทุกคนเนี่ยขวดแรกคือใช้ดีมากแล้วคือฟ้าก็แบบ เฮ้ยมันใช้ดีขนาดนี้เลยเหรอแล้วราคาคือไม่แรงเลยนะสิ่งที่ฟ้าใช้แล้วฟ้าเห็นผลก็คือหนึ่งเลยผิวหน้านะคะดูมีความแบบละเอียดมากยิ่งขึ้นดูฟูดูแบบผิวหน้าเหมือนได้ทำการพักผ่อนมาได้อย่างเพียงพอทั้งๆที่เฮ้ยตัวฟ้าเองอะนอนดึกแต่ตื่นเช้านะคะผิวหน้ารู้สึกเออโอเคเลยสองรูขุมขนค่ะทุกคนฟ้ามีความรู้สึกว่ารูขุมขนกระชับด้วยนะคะปกติทุกคนฟ้าชอบขมวดคิ้วใช่ไหมคะแล้วก็จะมีแบบรอยที่เราขมวดคิ้วบ่อยๆทุกคนแต่ตอนนี้คือรอยตรงขมวดคิ้วฟ้ามันไม่มีแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันช่วยในเรื่องของริ้วรอยด้วยนะจ๊ะเจ้าตัวนี้และเจ้าตัวนี้ช่วยในเรื่องของสิวแล้วก็เรื่องของจุดด่างดำด้วยเนาะสิ่งที่ฟ้าเห็นผลเลยก็สิวก็คือแบบไม่ค่อยขึ้นนะคะแล้วก็เรื่องจุดด่างดำถามว่า ดีขึ้นบ้างไหม คือช่วงเนี้ยฝ่าเป็นสิวใช่ไหมทุกคน ผิวหน้าก็จะดูโทรมกว่าปกตินิดนึง แต่ถามว่ามันช่วยอะไรไหมมันช่วยนะ ฝ่าเองอ่ะชอบทาเซรั่มอยู่แล้ว เพราะว่ามันซึมไว มันเหมาะสำหรับคนที่ผิวหน้ามันนั่นเองนะคะ ไม่อยากให้ผิวหน้าเนอะหนะแนะนำเลยทาเซรั่มเนาะ ซึมไวแล้วก็เข้มข้นมากนะคะ ขั้นตอนของการทาสกินแคร์ตอนเช้าฟ้าก็จะมีเป็นประมาณนี้ แต่ตอนกลางคืนก็จะ step เดิมเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือใช้เจ้าตัวนี้ตัวแรก ตัวเนี้ยตัวสอง ตัวสามนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เลย ใช้ดีมาก เป็นของแบรนด์ Beauty Formula นั่นเองนะคะ เป็น Sleeping Mask ช่วยในเรื่องของอะไรนี่เลยนะอ่านให้ฟังนะคะ เจ้าตัวเนี้ยเขาให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวนั่นเองนะคะ เนื้อบางเบา มีวิตามินซีทุกคน ช่วยในเรื่องของแบบจุดด่างดำเลยทุกคน แล้วทำให้ผิวหน้าเราดูขาวกระจ่างใสด้วยนะคะ ฟ้าใช้ตัวเนี้ยมีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันเหมาะสำหรับฟ้ามากๆเลย เพราะฟ้าเป็นคนที่ชอบมาร์กหน้านะ แต่แบบไม่ชอบทาที่มันเหนอะหนะหน้านะคะ เจ้าตัวนี้คือมันตอบโจทย์มาก จบสุดท้ายคือการทาลิปมันค่ะ ฟ้าใช้เป็นของ nivea นะคะ นี่เลย เป็น nivea รุ่นนี้นะคะ ฝาเหลือง เป็น Sun Protect เอส พี เอฟ สามสิบ ก็คือเป็นลิปมันที่มีส่วนผสมของสารกันแดดนั่นเองนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน สกินแคร์ที่ฟ้าใช้ในช่วงนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นสกินแคร์ที่เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะคะ และไม่ชอบทาสกินแคร์ที่มันเฮ้ยเนอะหนะผิวมากจริงๆ บอกเลยว่าฟ้าใช้เสร็จเนี่ย ผิวก็ไม่ได้มีการอักเสบเพิ่มขึ้น และสิวมันก็ไม่มีการเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้สิวมันก็เริ่มจะยุบลงแล้วนะ แล้วก็จะมีแค่แบบทิ้งลงทิ้งรอยไว้นั่นเองนะคะ พวกรอยส่งรอยสิวฟ้าก็จะใช้เป็น ยาทารอยลบรอยแผลเป็นตัวเดิมเลยนะคะ ที่ฟ้าเคยทาตอนที่ว่าเป็นแผลจากการโดนน้ำมันกระเด็นเนาะ อืม ก็จะเป็นประมาณนี้แหละทุกคน บอกได้เลยว่า ผิวหน้าดีขึ้นมาจริงๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะทุกคน อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้ไม่พลาดนะคะ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บ